โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
แล้วคำส้มแล้วคำส้ม
เราเลือกส้มมันนะ มันมาแล้วมันมาแล้ว
ข้างในฟ้ามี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 ข้างในฟ้า
ลงไปเล่นคนนึงดิลงไปเล่นคนนึงดิ
ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อยฟ้าฟ้าขึ้นมาฟ้า
มามาแลนฟ้ามาฝั่งแลนฟ้ามาฝั่งแลนฟ้า มาฝั่งแลนฟ้า มา อุ้มไปเลยอุ้มไปเลย
เอาไปเลยได้ปะ
เรียกมาให้หนูก็ได้หนูหนูไม่เกาะอ่าพี่ธาดา
กดสีแดงให้เพื่อนกลับมากดสีแดงให้เพื่อนกลับมา
เฮ้ยกลับมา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 
ไฟไฟนะเฮ้ยแต่ได้ไฟที่แลนฟ้านะ
เอาพี่เดียวนี่ว่ะ
ขึ้นมา
ดันมาข้างหน้า ดันมาเพื่อนนี่ให้ดันมา
สีแดงกดแดงไปกดสีแดงไป ดีเคลงดีเคลงดีเคลง
ดันรถดี
สีแดง
ๆรีบปิดรีบปิด รีบปิดปิดมันปิดมัน
โง่
ดีเคบ้านเราแล้ว
โทษที
นอนคุยกันคุยกัน นอนนอนไม่นอน
เฮ้ยพี่จะตายชุบพี่เกลหน่อย ชุบพี่เกลหน่อย ขวามือไม่กินขวามือสวย
นี่ไปตบไปไปเลยไปเลยไปเลย
แน่นอนนอนตาเบียแน่นอนนอนแน่นอนแน่นอนนอนตาเบียแน่นอนนอน
โอ้ยพี่แม่งอุ้มก่อนมัน โคตรสวยอะช็อตเมื่อกี้ โคตรสวยเลยเหี้ยไม่ดู แม่งชนอีกแล้วชนอีกแล้วพวกมันแม่งชนอีกแล้วเหี้ย
ออกจากแลนฟ้าบนถนนดีเค
ไปโจโฉมันไปดิโจโฉ
มึงกูมันด้วยบ้านมาหลังบ้านมาหลัง
รีบเพื่อนอีกรีบเพื่อนอีก บ้านรีบเพื่อนอีกตาเบียรีบเพื่อนอีกคือไปหน้าอะไรมาแล้วนอน
นี่ค่ะ นี่ค่ะ เอาเพื่อน
ขึ้นมาได้แล้ว
มันนอนมันเลย
เอาไอ้เหี้ยตีหัวกู เพื่อนตีหัวกู
มันก็เป็นเคเล่นทางขวาดีเคเล่นทางขวาดีเคเล่นทางขวาดีเคเล่นทางขวา
นอน
มึงดันมามึงดันมา
ชุบเอ้
มีใครรีเพื่อนมีใครรีเพื่อน
มาชมมาชมมาเพื่อนหน่อยมาเพื่อนมาเพื่อนหน่อยมาเพื่อนมาดูมาดี
มีใครรีเพื่อน
เราเป็นเรื่องกลางเล่นตรงกลาง
รีเพื่อนรีเพื่อน
ชุบเพื่อนในแลนฟ้าดิสาวเบียร์
มาเล่นกับหนูหน่อย มาเล่นกับหนูหน่อย เนี่ยต่อใครไม่รู้ damage ใครต่อใครไม่ตายช่วยเกลกันกูตายกี่รอบวะเนี่ย
เดี๋ยวกูแคนเดี๋ยวกูแคนเดี๋ยวกูแคน
สวยมากสวยมาก
ไปดีเคดันไปดีเคดันก็ไม่เอาขวา ดีเคดัน
สวยพี่ดักสวยกูตายรัวๆเลย อย่าโดนอะไรไม่รู้แม้ป๊าป๊าไม่รักแต่มีคนกด
ชมไม่เกลแล้ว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 ดันขึ้นไปดันขึ้นไปดันขึ้นไปทางซ้ายดันขึ้นไปทาง
ดันไปดันไป เอามันดี ให้มาช่วยเพื่อนตรงนี้หน่อยมาช่วยเพื่อนตรงนี้หน่อย
ตายเหี้ยมันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยออตี้อ่ะไอ้สัส
มาช่วยเพื่อนตรงนี้หน่อย
ชุบเปลี่ยนมีด
ดีเคดีเคมานี่ดีเคมานี่ดีเค
ไอ้เหี้ยมันโง่มัน
ดีเคมานี่
มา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 ชุบเพื่อนชุบเพื่อนมาเลยกลาง
เพื่อนกี้ชุบเพื่อน
ชุบอยู่ชุบอยู่เอดีกลางชุบเอดีหน่อยไปเฮ้ยขึ้นมาหน้าปั๊มขึ้นมาหน้าปั๊มดีเคขึ้นมาหน้าปั๊ม
เข้ามาดิดันมาดิ
มันมาดันขึ้นมา
ดีเคดีเคดีเคขึ้นมาหน้าปั๊มดีเค
ทำเหี้ยอะไรมึง
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อนอีก
เพื่อนมึงตายหมดแล้วเนี่ย
ปั๊มดีเคมาหน้าปั๊ม
พี่พี่มาเล่นกับหนูพี่พี่พี่
ดีเคมาหน้าปั๊มดีเคฟังกูดีเคฟังกูไปหน้าปั๊ม
เกลกันพี่หน่อยเกล
เล่นหน้าปั๊ม
สวยเพื่อน
ไปเล่นหน้าปั๊ม
ไปหน้าปั๊มดีเคดีเคดีเคไปหน้าปั๊มดีเค
เกลเกลชุบแล้วเกล
โอเค
มึงป้นไอดีมาให้หมดมึงป้นไอดีหมดป้นไอดีมาให้หมด
มาชุบเพื่อนชุบเพื่อนหน่อยช่วยหน่อย
ป้นไอดีมาให้หมด
อันนี้ชุบแล้วใช่ไหมพี่มาเล่นกับหนูคนนี้
มาข้างในแลนหน่อย
จะออกแล้วมันจะออกแล้วมันจะออกแล้ว
มันจะออกมันจะ
ตายซะ
มามาชุบมาชุบเพื่อนมีมีที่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 กู
กีเล่นน้องกีกีกีเล่นน้องโง่เหี้ยโง่
ตายตาย
ที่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 
ไม่ไม่มึงปิดเองปิดปิดเอง
เพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูพ่นเองไอ้สัตว์ ไม่ต้องรี
เฮ้ยคอไฟดีเคเน้นคอไฟอย่าเพิ่งบัฟดีเคคอไฟก่อนเลย
นี่เสียงกูเสียง
ไม่ตายเอาไหมเอาไหมเอาไหมเอาเพื่อน
โง่นี่
มาเล่นเสียงกู
แม้ป๊าป๊าแม่
ตาย
ไอ้ทรงหลบอย่างเดียวนะครับ เพื่อนมึงจะหมดแล้วครับไอ้โง่หลบมันอย่างเดียว
กลับมาช่วยเพื่อนเล่นข้างหลังกลับมาช่วยเพื่อนเล่นข้างหลัง
หลบดิหลบดิสัตว์
เป็นเสียงฮานนี้เป็นเสียง
เพื่อนไม่มีแล้วเพื่อนไม่มีแล้วไม่มีปากแล้วเหรอพวกมึงอ่ะ
ดึงศพไปอย่าปล่อยศพว่างดึงศพไปเฮ้ยมึงอย่าเล่นหมด
แล้วกูหยิบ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 แล้ว
แม่ปากอย่างดี ตอนนี้ไม่มีปากแล้วเหรอ
ศพติดมืออุ้มศพติดมือ
ติดมือติดมือตรงเสียงต่อไปหยิบติดมือหยิบติดมืออย่ามือว่างติดมือหยิบศพติดมือหยิบศพติดมือหมดหยิบศพติดมือหมดหยิบศพติดมือหมด
พี่พี่มาตรงนี้หน่อย พี่มาตรงนี้หน่อย
แค่เปลี่ยนมีดเลยให้หมดไม่เล่นไม้แล้วไม่เล่น
กระจอกไอ้เหี้ย
เล่นมีดให้หมด
ทำเหี้ยอะไร
หยิบติดมือหยิบติดมือหยิบ
ยืนเอ๋อพี่ยืนเอ๋อ หนูก็ดีใจ
รวมรวมรวม
มึงฟังทุกคนอมติดมืออมศพติดมือเลยเพื่อนพอแล้วมึงมึงมึงชนะแล้วไปหาศพมาติดมือเพื่อนมึงชนะแล้ว
พี่รถหนูพี่รถหนูบน
มีแต่ของ
กูกูกู
เนี่ย
เอารถลำปากศพแป๊บ
มาดิเอานี่ไอ้เหี้ยกินไปอ่ะ
เนี่ยเล่นแผนรอบกัดมันมึงอ่ะ
มึงมึงมารวมตรงกลางดิฮัลโหล
ฟังฟังฟังกันดิ
ฟังก่อนฟังก่อนมารวมมึงมารวมข้างหน้าป้อมยาม DK มารวมหน้าป้อมยาม
อย่าห่วงป้น
ซ่อมรถแล้วไปเอา
ซ่อมรถซ่อมรถซ่อมรถ
รวมหน้าป้อมยาม
ไม่มีรถซ่อมซ่อมซ่อมรถก่อนซ่อมรถก่อน
รถรถค่าอยู่ไหนวะ
ซ่อมรถแล้วอุ้มศพไปหน้าหน้าตู้แดง อุ้มศพแล้วไปหน้าตู้แดง
โอเค DK อันนี้ไม่ก็โฟนะมึงซ่อมรถทั้งหมดแล้วอุ้มศพไปหน้าตู้แดง DK ทำตามกู
ซ่อมอยู่นะผมซ่อมอยู่นะ
เมื่อกี้มันแวะมาชมนะ
มีมีบ้ามีศพอีกปะไม่รักแต่มีไม่มีศพแล้วใช่ไหม
มันเยอะกว่าเรา มันตบมันเยอะกว่าเรา
มันฉบยิงนะมันฉบยิง
มันมาตัดยางนะ
เห็นปะมันฉบตัดยางเห็นปะ
เหี้ยกูมาคันไหนวะเนี่ย
นี่ไงสี่
ไปหน้าตู้แดงไปหน้าตู้แดงให้หมด DK อุ้มศพไปหน้าตู้แดงให้หมด
ไม่รักแต่มี
ไปหน้าตู้แดงให้หมด
มีศพเหลือปะไม่มีใช่ไหม
เฮ้ยฮัลโหลใครมีห่อปะมีไหมมีไหมมีมีห่อใช่ปะ
DK มูฟมาหน้าตู้แดง DK
ห่อเลย
เวลาหน่อย
พี่เอเจเอาศพให้เพื่อน
ไอ้ห่อพร้อมกันได้ป่ะฮานไอ้เหี้ย
เออเออก็ใช่ไง
นับนับนับคนหนึ่ง
ใครจะเอาห่อใครจะห่อไอ้เกียวห่อปะ
กูเบก้าโฟนจะเอาหรือยังจะเอาหรือยัง
พร้อมพร้อม
ใครมีห่อไหมใครมีห่อไหม
เฮ้ยฮัลโหลกูทำแล้วกูไม่สนจะไม่ห่อสามสองหนึ่งห่อให้หมด
เฮ้ยศพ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 นี้ด้วยศพนี้ด้วยห่อห่อ
แล้วมึงฟังกูคนไม่ทำอะไรไปจับกลุ่มใหญ่ข้างหน้าลานฟ้า
ได้ได้ได้พี่ เลิกขึ้นเขาให้หมดต่อบอกดิบ้าเลิกขึ้นเขาให้หมดกระจายเลย
เราดักแชทฟังกูนะเว้ย
เอาว่าไงฮัน
เฮ้ยฮัลโหลมึงมึง
เฮ้ยบอลเลอร์ใครเนี่ยอันเนี้ยบอลเลอร์ใครเนี่ย
เฮ้ยขอโทษนะ
ไปเลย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 
ไอ้มีคนไม่ห่อ
ถึงแม้ป๊าป๊าไม่รักแต่มีคนกดซับหนูก็ดีใจ
ไอไอสมาอยู่ไหน
เฮ้ยศพใครอ่ะ
ไม่พี่ฮันพี่ฮันไปผมก็ได้พี่ฮัน
ได้ได้น้องน้องน้องโฟโฟโฟข้ามอุ้มนะ
ผมอุ้มผมอุ้มผมอุ้ม
ไปไปไปมึงไปจุดที่กูบอกดิแยกเลยแยกเลย
แล้วเราแล้วกลุ่มใหญ่อะอยู่ไหนอะ
เอ้าความเหี้ยเนี่ยไปดิ
กลุ่มใหญ่อะที่ดุมบ้าแม่งดุมทุกคนเลยเอ้า
อุ้มหน่อยพี่อเล็ก
ใครใครไม่ได้ดุมอะ
อุ้มหน่อย
ไหนอุ้มไหนอะเอามาดิเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนู
ให้ให้เกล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 
เกลเกลไปอุ้มมา
ไหนอะอยู่ไหน
แน่ๆในแลนด์ถามเอเจถามเอเจถามเอเจถาม
เอเจมีศพเหลือปะ
เอาเอาที่นิชาไปเอานิชาไปเอาศพ
แต่เอาที่นิชาเกลเกลเกลตรงไปเลยตรงไปเลย
เกลเกลเกลมาพี่เกลเกลเกลนั่งข้างๆเดี๋ยวพี่ขับเองแล้วพี่นี่
ไอ้สจมึงจะไปอุ้มใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่กูรวมกลุ่มใหญ่เอง
ที่เออไปไปงั้นกูไปด้วยกูไปด้วย
อันหนูอยู่กลุ่มใหญ่
ปั๊มน้ำไอเกลพิมพ์ดิว่าปั๊มน้ำมันแลนฟ้าลงกลุ่มใหญ่
เดี๋ยวหนูพิมพ์ให้ก็ได้